รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ให้กับ Garmin Edge 520 นะครับ กลับมาชาร์จไฟนะครับ ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะก็จะต้องขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้กดยกเลิกนะครับนี่นะฮะก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับ ก็เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะก็ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ว่ากำลังชาร์จจากตอนแรกที่ลูกค้าส่งมาก็คือไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้นะครับ สาเหตุปุ่มกดตรงนี้มีรอยฉีกขาดนิดหน่อยนะครับ เปิดปิด ก็อันนี้ก็ใช้กาวติดให้นะครับนี่นะฮะก็ไม่มีช่องทางน้ำเข้าแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็ระมัดระวังนะครับ ปุ่มกดซิลิโคนเปื่อยขาด ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งตอนนี้ทางร้านร็อคลีไบค์ไม่ได้เปลี่ยนเป็นฝาสีขาวให้แล้ว เนื่องจากว่าซิลิโคนพวกนี้ผ่านการผลิตมานานนะครับ ซึ่งไม่เคยทำ part อะไรนะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีดำรุ่น Plus นะครับ ซึ่งจะใหม่กว่าสีขาวนะครับ ก็ตรงนี้กดเมนูเลื่อนลงนี่นะฮะเลื่อนขึ้นทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะกดตกลงนะครับ ย้อนกลับนะครับ ปุ่ม start นะครับ ปุ่ม lap ปุ่ม stop นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะฮะเชื่อมต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จตลอดนะครับ ปุ่มนี่นะฮะเปิดปิดก็ทำงานได้ตามปกติ อันนี้คือจะปิดเครื่องให้ดูนะครับว่าชาร์จไฟเข้าสู่การในโหมดปิดเครื่องนะครับ จะขึ้นเปอร์เซ็นต์นะครับนี่นะฮะ98%แล้วนะครับนี่นะฮะก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกติ ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดการทำงาน ก็แนะนำว่าอย่าชาร์จไฟเกิน 5 โวลต์นะครับ ด้วยอะแดปเตอร์ระบบ fast charge นี่ห้ามใช้นะครับ ต้องใช้อ่านที่ output ของเขานะครับ ก็เป็นเขาให้ชาร์จไฟได้ไม่เกิน 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ จะกี่แอมป์ก็ได้นะครับ อันนี้ GPS ทำงานได้ตามปกติ แต่หลักๆก็คือห้ามชาร์จไฟเกิน 5 โวลต์ด้วยอะแดปเตอร์ Samsung Oppo Huawei Xiaomi นะครับ ซึ่งตรงนี้จะส่งผลให้เครื่องชำรุดนะครับนี่นะฮะก็เชื่อมต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะกำลังชาร์จไฟนะครับ กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ